ทุกคนหนูจะบอกอะไรคือมีพี่ FC เขาส่งขนมมาใช่ไหมแล้วทีนี้มันมีอย่างหนึ่งที่แบบว่าเขาติดเขียนติดกระดาษมาบอกว่าชื่อพี่เมย์นะคะส่งของมาให้ ซึ่งนุกเปิดมา <laughs> มันเป็นเกิบดาวเทียมเลยทุกคนสามคูแล้วพี่เขาก็เขียนมาใส่ถุงเกิบเดี๋ยวไม่ได้ใส่ถุงขนมเด้เขียนมาว่าแบ่งกันกินนะคะน้องทั้งสามคนหนูก็เลยเอ้าพี่บอลมันเป็นขนมตี <laughs> หยิบออกมามันเป็นเกิบดาวเทียมอะ เดี๋ยวเสียวไปให้ยากกับอาลูเพิ่งเด้อว่านางสีเฮ็ดจังไดเด้อทุกคน ให้เดาว่าผู้ใส่ส่งมา
ผู้ใดนะ
เอาลูกอ้ายนั่นเด้ ที่เขาส่งมาให้
ผู้ใดส่งมา
ส่งให้
พี่เมย์ส่งมากับขนมเนี่ย
เมย์
แต่พี่อันเนี้ย
เมย์ไหน
เกือบบ่
พี่เขาส่งกับขนมกับอันนี้มาแล้วพี่เขาอะเขียนกระดาษใส่ดีว่า แบ่งกันกินนะคะกูไม่รู้พี่ว่า เอามันขนมที่ว่า
เพื่อน
สามคู่เกือบสร้างดาวเทียม
เพื่อนก็จะซื้อเกิดสร้างดาวเทียมมาให้
เกือบไปยังมือ
คนละครูสามคน น่ารักมาก
เกือบดาวเทียม
ลองอ่านปีตะเกียน พี่เวนนะ
เขียนปีมาเลยไม่หนีมาแบ่งกันกินนะคะ
กินเกือบบ่เนี่ย
คือส่งมานี่คือด่ากูบอกว่า
บอ
อ๋อคือส่งมานั่นมันขนมนะ